ตัวแทนตำรวจมอบมาลัยให้กับพระพุทธอิสระแกนนำกลุ่มกปปส.เวทีแจ้งวัฒนะเพื่อเป็นการแสดงความเสียใจต่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการยิงแก๊สน้ำตาของเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้นะคะพร้อมทั้งยืนยันว่านี่ไม่ใช่การขอขมาตามข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมพร้อมทั้งยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติตาม หลักการของกฎหมายสากลในการควบคุมฝูงชนที่ฝ่าฝืนกฎหมายอย่างเหมาะสมแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้พลตำรวจตรีภาคภูมิสัจพันธ์รองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจได้นำทีมเข้าเจรจากับตัวแทนฝ่ายกปปส.หลังจากที่เข้ามาชุมนุมปราศัยที่บริเวณหน้าศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.ตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาและชุมนุมปราศัยอยู่นานกว่า 5 ชั่วโมงนะคะ พระพุทธอิสระระบุว่าจะถอนแจ้งความต่อศอรส.และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องในข้อหาพยายามฆ่าประชาชนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและละเมิดสิทธิการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมของประชาชนที่ได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สน.ทุ่งสองห้องเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ขณะที่พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกตำรวจระดับผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้องสน.สุทธิสารและสน.พหลโยธินเข้าชี้แจงความคืบหน้าในคดีเหตุยิงลูกระเบิดใส่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อาคารสำนักงานใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์และเหตุปาระเบิดชนิดสังหาร M67 ใส่บ้านพักตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการประชุมความคืบหน้าทางคดีรวมถึงพิจารณาหารือแนวทางการสืบสวนสอบสวนค่ะ